สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในคลิปนี้จะประกอบไปด้วย สาม ราศี คือ ราศีเมษ ราศีมิถุน และราศีตุล เรามาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษ เด่นเรื่องการงานและความรัก สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษ หรือท่านที่เกิดวันระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ด้านการงาน กิจการงานของท่านจะสบายๆ และท่านมีความสุขสนุกกับการทำงานมากๆค่ะ ซึ่งท่านได้งานที่ท่านรัก สำหรับท่านแล้วงานคือชีวิตของท่านเลย สำหรับเด็กจบใหม่ และคนที่กำลังหางานทำอยู่ งานอาจจะหายากสักหน่อยนะคะ แต่ได้งานทำแน่นอนค่ะ และจะได้งานตรงสาขาวิชาที่ท่านเรียนมาด้วยค่ะ ด้านการเงิน ทรัพย์และเงินทองของท่านจะได้มาจากคนรักของท่าน และคนรักของท่านจะนำโชคลาภมาให้กับท่าน แต่ท่านต้องระวังเรื่องสุขภาพของท่านด้วยนะคะ และของญาติพี่น้องท่านด้วยค่ะ เพราะท่านอาจจะต้องเสียทรัพย์ด้วยเรื่องด้วยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะช่วยเหลือท่านและนำทรัพย์และโชคลาภมาให้แก่ท่าน น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ท่านต้องระวังเรื่องบริวารหน่อยนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าท่านด้วยค่ะ เพราะเขาอาจจะนำปัญหามาให้กับท่านได้ อุบัติเหตุเจ็บป่วย ท่านต้องระวังเรื่องสุขภาพของท่านให้มากๆหน่อยค่ะ น่าจะไปพบคุณหมอเพื่อตรวจร่างกายสักนิดนึงนะคะ เรียกได้ว่าในช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ ชาวราศีเมษ เด่นเรื่องการงานและความรัก เรื่องที่ต้องระวังคือสุขภาพและบริวารค่ะ ชาวราศีมิถุน เด่นเรื่องความรักและการเงิน สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ด้านการงาน กิจการงานของท่านจะมาจากคนรักของท่าน ท่านกับคนรักของท่านจะทำธุรกิจร่วมกันได้ดีมาก หรือคนรักเป็นผู้แนะนำงานให้กับท่าน ก็จะดีมากเช่นกันค่ะ สำหรับเด็กจบใหม่ มีโอกาสจะได้งาน โดยจะมีเพื่อนของท่านเป็นผู้แนะนำ และผู้ที่กำลังหางานทำอยู่ ท่านมีโอกาสจะได้งานที่ดีกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ด้านการเงิน บริวารหรือคนในครอบครัวของท่านที่อายุน้อยกว่าท่าน จะทำให้ท่านได้รับทรัพย์และมีโชคลาภ ท่านต้องระวังเรื่องเพื่อนของท่านที่อาจจะทำให้ท่านเสียทรัพย์ได้ค่ะ ท่านอาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้องของท่านได้ ต้องระวังและใจเย็นๆไว้นะคะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะช่วยเหลือท่าน โดยเฉพาะเรื่องงาน และเขาจะเป็นกำลังใจที่ดีๆให้กับท่าน สบายใจได้เลยค่ะเรื่องคนรัก อุบัติเหตุเจ็บป่วย ท่านน่าจะต้องไปตรวจร่างกายหน่อยก็ดีนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ เรียกได้ว่าในช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ของชาวราศีมิถุน จะเด่นเรื่องความรักและการเงิน เรื่องที่ต้องระวังคือสุขภาพ การมีปัญหากับญาติพี่น้องค่ะ สำหรับราศีตุล เด่นเรื่องการเงิน การงาน สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ด้านการงาน กิจการงานของท่านจะได้เพื่อนเป็นผู้ช่วยเหลือ หรือทำกิจการร่วมร่วมทุนกันก็ได้นะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ จะสำเร็จสมหวังตามตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เลยค่ะ สำหรับเด็กจบใหม่และคนที่กำลังหางานทำอยู่ ท่านหางานได้สบายเลยค่ะ ไปกับเพื่อนหรือเพื่อนแนะนำก็แพ็คคู่ได้งานทั้งคู่เลยค่ะ หรือจะทำกิจการร่วมกันก็สบายสำเร็จแน่นอนค่ะ ด้านการเงิน ทรัพย์และเงินทองของท่านจะได้รับจากญาติพี่น้องของท่าน และโชคลาภของท่าน หรือท่านจะเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ ท่านจะได้ท่านจะทำอะไรก็จะได้เงินตลอดเลยค่ะ แต่ต้องระวังนิดๆเรื่องบริวารนะคะ แต่ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ ดวงเฮงมากๆเลยค่ะ สำหรับชาวราศีตุล ด้านความรัก คนรักของท่านเป็นคนที่แสนดีและช่วยเหลือท่านทุกอย่าง แต่ท่านต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพของเขาหน่อยนะคะ พาเขาไปตรวจร่างกายบ้างก็ดีค่ะ อุบัติเหตุเจ็บป่วย สำหรับท่านไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยค่ะ อุบัติเหตุก็ไม่มีค่ะ สบายใจหายห่วงได้เลยเรื่องนี้ เรียกได้ว่าในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายนนี้ ชาวราศีตุลเด่นเรื่องการเงิน การงาน เรื่องที่ต้องระวังคือสุขภาพของคนรักของท่านและบริวารค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายตามราศีไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมจงมีความสุขสมปรารถนาและโชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ